โอ้เขารับซื้อกันเหรียญละหนึ่งแสนบาทนะครับ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะบอกเลยนะครับเหรียญเดียวก็รวยแล้วนะครับ กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coins Channel นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่มีเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเก่าเนาะปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์ของแผ่นดินนะครับ เหรียญนี้นะครับมีราคาซื้อขายกันในตลาดนักสะสมนะครับ พุ่งสูงจนถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับ เนื่องจากเหรียญนี้นะมันเป็นเหรียญเก่าหายากเนาะสภาพ เหรียญทางด้านหน้าเนี่ยโหบอกเลยนะครับว่าเก่าพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนเนี่ยที่เป็นภาพของพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เนี่ยโหลบเลือนไปหมดแล้วนะครับ ก็นะครับ เป็นไปตามกาลเวลานะครับ ที่มันเนิ่นนานแล้วนะครับ จึงทำให้เหรียญมันมันมันเก่ามันสึกนะครับ ตามการใช้งานนั่นเองนะครับ ผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ พอเอาคร่าวๆก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับ จะเป็นในส่วนของบล็อกในบล็อกพระเศียรเล็กนะครับบล็อกพระเศียรเล็กก็จะเป็น พระบรมฉายานะครับ สาธิสลักษณ์นะครับของรัชกาลที่เก้าเนี่ยในในวัยที่แบบ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าอาจจะเป็นวัยรุ่นนะครับวัยแบบกำลัง อ่าวัยฉกรรจ์อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนพระเศียรใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบในช่วงวัยทองขึ้นไปนะครับอ่าอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าเข้าใจเอาภาษาบ้านๆให้เข้าใจกันง่ายๆ แล้วนี่ นี่นะครับเป็นเหรียญในส่วนของด้านหน้านะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ มีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วก็รัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดู มีคล้ายๆกันนะครับ แทบทุกคนเลยนะครับ แต่เหรียญที่ผมจะซื้อเนี่ยให้ทุกคนเนี่ย ดูจุดสังเกตพิเศษนะครับ ที่ทำให้เหรียญมีราคา แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่เรามาดูรายละเอียดเหรียญก่อน นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตาสัญลักษณ์ของแผ่นดินนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันสึกมันหล่อเนี่ยก็เป็นปี สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเทียบระยะเวลาก็เกือบหก หก หก อ่า หกสิบ หกสิบสาม ปีนะครับ ผมโหเท่ากับคน <laughs> วัยวัยสูงอายุคนนึงเลยนะครับ อ่าแต่ไม่เป็นไรช่างมัน นี่ก็เป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาท เขาจึงเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็ด้านหลังคืออะไร ด้านหลังคือตราแผ่นดินนะครับ จึงเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนั่นเอง ภายใต้ตราแผ่นดินเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ นี่จะเป็นบล็อกแรกนะครับ บล็อกนี้เนี่ยให้ทุกคนดูปลายปากกานะครับ มันจะตรงขึ้นไปเนี่ยอยู่ระหว่าง ยอยักษ์กับพอพานเนี่ย ถ้าบางเหรียญเนี่ยมันมันมันย่อฉัตรอย่างเงี้ยมันตรงกับยอยักษ์เนี่ย มันจะขายได้ราคาหนึ่งแสนนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงถามมาขายได้ไหมขายได้นะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงแต่ถ้าสภาพสวยๆก็แพงนะครับ หลักร้อยเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ